นะคะ คือของแม่ครูสองกับเจ็ดนะคะคำนวณออกมาสองกับเจ็ดแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้างวดก่อนเข้าบนล่างนะคะ
เลขคำนวณของแม่ครูมาสองกับมาเจ็ด
อ่า ค่ะ มาสองกับมาเจ็ดแต่ที่นี่ปู่เว้าขึ้นขันให้ปู่มื้อนี้ปู่เว้าก็บ่ได้เว้าหลายโตนะคะเว้าว่าหนึ่งหกกับหกศูนย์แค่นั้นเนาะแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม แม่นครับ
หนึ่งหกหกศูนย์ว่าซั่นว่า
ครับผู้ชีพขาวถ้าประท่านโชคให้กะ
ค่ะ
ตัวไหนนะ
สิบหกว่าซั่นว่า
สิบหกครับสิบหก
สิบหกว่าซั่นว่าปู่ชีพขาวว่า
ครับผม
ลูกหลานก็สิได้โชคอยู่ดอกก็พอได้มาเฮ็ดสร้างปู่นาโค
ครับผม
เนาะค่ะแต่ว่าปู่นาโคฉายาเพิ่นเจ็ดสองเก้าแม่นบ่
เจ็ดสองเก้าครับผม
เออเจ็ดสองเก้านะคะเขียนไว้ฉายาปู่นาโคเจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองนี่ล่ะเจ็ดสองเก้านี่ล่ะ
ครับเป็นตัว ครับเจ็ดเก้าสองนะครับเป็นตัวเลขของปูคือเก่า
อ่านี่ล่ะ แม่นเพราะว่าสองเก้าก็คือเข้าไปถวายที่ศาลแม่ฮันนี่วันที่ยี่สิบเก้านะคะ
แม่นครับ
ก็เลยเอาตัวนี้มาแม่ครูก็ได้หยิบจับไว้หลายอยู่ดอกค่ะสองเก้าก็เทิงมีหนึ่งเจ็ดนำหนึ่งเจ็ดแต่ที่แรกปู่เว้าเนาะ
ครับผม
แล้วก็แม่ครูก็เลยมาสรุปตอนท้ายๆก็คือหนึ่งหกหกศูนย์จังซี่นะคะแต่ว่าเลขแม่ครูมาสองกับเจ็ดก็บ่รู้คือกันแต่ว่ามันมามันมันแต่ว่าเฮาผัดมักเนาะส่วนตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ฝันได้หกศูนย์ฝันว่าซื้อปลา
ครับ
ค่ะซื้อปลาสองกิโลเนาะค่ะได้สองกิโลว่าซั่นว่าเออไว้จักสองโลเลยปลาคือขายถูกแท้แม่ครูว่าปลาคือขายถูกแท้ว่าซั่นว่าราคาหกสิบนี่แต่ว่าปลาโตใหญ่เนาะค่ะเป็นปลาช่อนปลาค่อนั่นล่ะค่ะปลาก็มีเกล็ดอยู่นี่นะ <laughs> อย่าว่าแต่เกล็ดหกศูนย์
ครับผม
<laughs> เจ็ดหกศูนย์อย่าลืมนะคะ
เจ็ดหกศูนย์
อันนี้ส่วนตัวของแม่ครูดอกอันแม่ครูคิดว่าฝันนะคะเจ็ดหกศูนย์หรือว่าเราจะกลับเป็นเจ็ดหกนำก็ดีเด้อเด้ออยู่เด้อค่ะก็ซื้อที่ไว้หลายอยู่ค่ะแม่ครูลอตเตอรี่ไปไปตรวจเบิ่งมื้อเช้าหลายมีสิมีหกเจ็ดมีหนึ่งเจ็ดที่แม่ครูหยิบจับไว้หลายก็มีช่วงท้ายๆนี่ล่ะปู่มาถิ่มทวนให้เพราะว่ามื้อนั้นไปไปเสี่ยงลูกปิงปองเนาะค่ะให้แม่ครูจับสองให้อาจารย์สมจิตจับเก้าจังซี่แหม
ครับผม
นี่ล่ะที่สาเหตุได้ซื้อสองเก้าคือจับสองกับจับเก้างวดก่อนแล้วว่าจับสองกับจับสามมันออกสองสามเลยค่ะ
ครับ
และที่นี่จับมาเก้าแล้วปู่ตาเลยว่าเดี๋ยวพ่อสิให้แม่ครูเรียกขึ้นมาสามลูกจังซี่นะพอดีแม่ครูเรียกขึ้นมาสามลูกได้สองหนึ่งศูนย์นะคะสองศูนย์หนึ่งไว้ล่ะสองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะสองศูนย์หนึ่งแล้วเลขสองตัวก็ศูนย์สาม
ศูนย์สามครับผม
มีแค่นั้นแต่ว่าหลังจากที่จับเรียบร้อยแม่ครูอธิษฐานจิตว่าแม่ฮันนี่เอ้ยคันคำอธิษฐานผู้ข้าเป็นจริงพร้อมกับปู่ตาล่ะปู่ชีพขาวที่นำพามา
ครับผม
สร้างบุญบารมีก็ขอให้ออกปากเด้อแม่ครูว่าก็ออกปากแม่ครูแม่ครูว่าสิว่าสิบเก้าเด้อวันที่แรก
ครับ
เพิ่นดันมาอย่างเดียวเพิ่นว่าสิบหกว่าซั่น
อื
นี่ล่ะค่ะ
มสาธุสาธุครับผม
นี่ล่ะคือจังแม่ครูว่าคือบ่บวกสิบเก้า สิบหก สิบหกว่าซั่นออกปากเลยนะคะ
ครับผม
งวดก่อนก็ออกปากเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
มันก็ออกเจ็ดเก้าเนาะ ค่ะบัดผู้ลางคนก็ได้เต็มๆค่ะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแม่ครูให้ได้เป็นแค่แนวทางบ่ได้ให้งมงาย แต่ว่าให้ใช้สติและปัญญาเจ้าของนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะทุกคนอยู่ได้ญ้อนความหวังเนาะค่ะแม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างอยู่นี่ก็ญ้อนบุญบารมีที่สะสมสร้างมานี่ล่ะปู่เพิ่นก็ประทานโชคให้เรื่อยๆค่ะพอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่เนาะค่ะพอได้กินได้ทานนี่ล่ะ เอฟ ซี ก็พอได้ห้อยได้แขวนไปนำแม่ครูเพราะว่าแม่ครูกำลังสร้างเจดีย์นะคะสร้างเจดีย์กำแพงแก้วข้างล่าง
ครับ
แล้วก็สร้างปู่นาโคปู่นาโควางเงินไว้แล้วงวดหนึ่งนะคะ
ครับผม
คันถูกงวดนี้ก็สิไปคือเก่า
ครับ
ก็สินำกลองยาวไปถวายแห่คือเก่าแล้วก็เอาปัจจุปัจจัยไปเฮ็ดไปสร้างเพราะว่าเพิ่นสร้างไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
<coughs> องค์ใหญ่เติบอยู่ค่ะเก้าเศียรปู่นาโคเก้าเศียรนะคะ
ครับ
จั่งใดก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแม่ครูให้ได้เป็นแค่แนวทางแค่นั้นล่ะ
ครับแม่ครูไอ้ได้ยินข่าวว่าแม่ครูไปอ่าไปเยี่ยมบ้าน้แม่ฮันนี่บ่ครับ
ค่ะ โอ เออ อย่าแม่นลืมแต่เยี่ยมตัวนี้ก็ได้
ครับผม
ว่าแต่พากันซื้อหกศูนย์ศูนย์หกหลายไปเยี่ยมบ้านแม่ฮันนี่นะคะ ที่ศาลอยู่กาฬสินธุ์
ครับผม
บ้านเมยว่าซั่นเพิ่นว่า
บ้านเมย
เออชื่อว่าบ้านเมยนี่ล่ะ
ครับผม
แม่ครูไปก็เลยได้ไปรำให้เพิ่นฟังอยู่ค่ะรำน้ำตาหล่นบนที่นอน
โอ้ครับผม ครับ
แล้วพี่สาวแม่ฮันนี่เพิ่นก็ไป
ครับผม
ค่ะไปเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นเพิ่นเพิ่นก็สิคิดฮอดน้องสาวเพิ่นเนาะ
ครับ
มาร้องได้ม่วนแท้น้อว่าซั่นแล้วว่ามาได้ทุกเม็ดแท้น้อว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
ได้คือจั่งฮันนี่ร้องจั่งซี้นะเลาว่า
ครับผม
แม่ละมักหลายว่าซั่นว่าบัดนี้เห็นแล้วสะออนเลาว่า อันแม่ครูก็เลยไปอธิษฐาน เสี่ยงเซียมซีค่ะแม่ครูก็เลยว่าขอสองตัวก็พอ
ครับผม ครับผม
คันคันคันแม่ครูได้ก็เลยเว้ากับกับอยู่ศาลแม่ฮันนี่กับอยู่วัดน่ะเพิ่นอยู่ในวัดเนาะ
ครับผม
แม่ครูก็สิเอาคอนเสิร์ตมาลงให้แล้วก็ก็สิสร้างบุญนำ
ครับผม
เห็นเพิ่นเฮ็ดบูรณะบูรณะศาลาแหมเพิ่นบ่ทันมีสังกะสีมีหยังมุงมีกระเบื้องมุงจั่งซี้
ครับผม
แม่ครูเลยว่าเฮาเฮาจะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปได้เท่าใดก็เอาจั่งซี้นะ
คันมีโชคเนาะครับ
ค่ะคันมีโชคเดะนี่
ครับผม
แต่ว่าคันได้
ครับ
ก็เลยอธิษฐานจั่งซี้ล่ะแม่ครูก็เลยเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซีน่ะค่ะตกลงมาตัวแรกน่ะศูนย์ตกลงมาตัวที่สองเก้า
อืม ครับผม
ศูนย์เก้า
อื
เนาะค่ะ
ม
นี่ล่ะปู่ปู่เฮามาย้ำว่าหกศูนย์จั่งซี้
ครับผม
ก็เก้าศูนย์นำ
ต้องกันไว้พร้อม
ค่ะหนึ่งหกก็ต้องหนึ่งเก้านำจั่งซี้น่ะค่ะเลยเป็นเลขหลายตัว
ครับผม ครับ
แต่ว่าถ้าสิเอาตัวเดียวโดดๆมันมันก็คือการเสี่ยงเนาะอันนี้คือการเสี่ยงก็คือการสะสมสร้างบุญนั่นล่ะปู่ว่าผู้ใดสร้างบุญมาเท่าใดก็ได้ตามกำหนดที่เราเฮ็ดมานะคะผู้ใดก็อยากได้ตัวเดียวเค็งๆแต่ว่าแม่ครูก็บ่สามารถจะเว้าเว้าได้เนาะว่าตัวเดียว
แม่นครับ
แต่แม่ครูเองก็ยังได้จับหลายตัว
ครับผม
ค่ะจั่งใดก็ขออวยพรนะคะอวยพรให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเราเนาะค่ะด้วยบุญบารมี ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มพร้อมกับองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์ ที่แม่ครูได้สร้างพร้อมกับท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณซอยดลบันดาล ขอให้ลูกหลานได้เบิกทรัพย์สินเงินทองได้เป็นตัวเลขตัวเบอร์เป็นเงินเป็นคำได้มาเฮ็ดมาสร้างในงวดนี้เด้อปู่เด้อสา
สาธุสาธุครับ
ธุสาธุ เอาโชคดีเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนค่ะ
ค่ะ
โอ้เย็นแล้วกาแฟแต่ของมันเลี้ยง
ค่ะแตงโมพารวยกราบสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะแม่ครูเฮาก็ให้แนวทางแล้วเนาะค่ะแล้วแตงโมก็จะเอาค่ะ กระดาษเนาะค่ะที่คำบอกคำจาของปู่ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะ ค่ะปู่บอกว่าค่ะ ปีนี้พศเท่าใดน้อว่าซั่นว่าหกเจ็ด หกเจ็ดไม่ใช่ว่าซั่นปู่ตาว่าเปิดค่ะ ขันเนาะค่ะคารวะปู่ปู่บอกว่าหกเจ็ดไม่ใช่หกแปดถูกต้องว่าซั่นค่ะเฮาก็ลองพินิจพิจารณาเอาเนาะคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ แตงโมก็เอาค่ะถ่ายทอดจากปู่มาให้ค่ะ เอฟ ซี เฮาได้รับชม ค่ะ แล้วก็พี่ออนเนาะค่ะ หรือว่าคุณออนนิชาคำนกคุมค่ะ ปู่ให้สิบเจ็ดค่ะ แตงโมก็เลยกันให้ก็คือเป็นเจ็ดศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับคุณพ่อบุญมากและคุณแม่ประไพเนาะค่ะ ปู่ให้หนึ่งหกตัวเดียวค่ะ แตงโมก็กันนี้คือเก่าค่ะหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ ปู่ให้ยิ้มตัวเดียวค่ะ ปู่ให้ยิ้มตัวเดียวว่าซั่นค่ะ แต่ว่าค่ะสำหรับโอเคเนาะค่ะ ปู่ให้พ่อบุญมากหรือว่าแม่ประไพโอเคได้ได้เลยว่าซั่นว่าเนาะค่ะเฮาก็กันไว้เนาะค่ะสำหรับศูนย์สามเพราะว่าศูนย์สามนี่เป็นตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่ค่ะแม่ครูหรือว่าพ่อสมจิตเฮาไปเสี่ยงปิงปองอยู่ศาลคุณแม่ฮันนี่เนาะค่ะ ได้ศูนย์สามค่ะเฮาก็ลองค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นำแน่ค่ะ เนาะค่ะ แล้วก็ยิ้มเนาะค่ะคารวะปู่ปู่ให้ยิ้มกับน้องไอ้เนาะค่ะ ปู่ให้ยิ้มหกศูนย์ค่ะ ปู่ฟันธงให้ยิ้มก็คือหกศูนย์แต่ว่าให้น้องไอ้หนึ่งหกค่ะ แล้วก็ปู่ให้เสี่ยเอกตัวเดียวโคโลแล้วก็ให้ทุกคนเป็นพยานพร้อมเนาะค่ะ ให้บอกว่า ปู่ตาให้เสี่ยเอกค่ะซั่นว่าคือหกศูนย์ค่ะ ตัวเดียวโคโลค่ะ แล้วก็ให้เจวันหนึ่งหกแต่ว่าปู่สั่งยุกิหรือว่านางขาเหียนลงให้แม่ครูห้าสิบล้านก็คือหนึ่งหกกับหกศูนย์ค่ะหนึ่งหกหกศูนย์เนาะค่ะที่ปู่สั่งให้ยุกิค่ะ หรือว่านางขาเหียนเนาะค่ะ ลงให้แม่ครูค่ะหนึ่งหกหกศูนย์ค่ะโชคดีทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญปังๆค่ะ จะมารออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าต่อจากไลฟ์สดแล้วเนาะค่ะ แตงโมก็จะทำคลิปเสี่ยจวนต่อค่ะ เอฟ ซี เสี่ยจวนเนาะค่ะมื้อนี้เสี่ยจวนมาให้โค้งสุดท้ายค่ะ เป็นความโชคดีของ เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ ทั่วโลกทั่วประเทศค่ะ เป็น เอฟ ซี ของเสี่ยจวน ปู่มาให้แนว เอ้ย เสี่ยจวนมาให้แนวทางเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองค่ะ หลังจากเสร็จเสี่ยจวนก็จะยิ้มเนาะค่ะ กับแตงโมก็สรุปตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าแม่ครูอาจจะถามปู่ครั้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ แตงโมสวัสดีค่ะ